สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบกับศาสตร์สารดีด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับทุกวันอังคารเวลา 11 นาฬิกานะครับประเด็นวันนี้นะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงที่แบบว่าคนที่มีอายุครบ 60 ปีก็ต้องเกษียณอายุราชการนะครับประเด็นที่เราจะพูดกันถึงวันนี้นะครับเรื่องดูแลสุขภาพกายใจห่างไกลโรควัยเกษียณนะครับวิทยากรที่อยู่ข้างผมวันนี้นะครับแพทย์แผนไทยณัฐกิจบุญครองนะครับแพทย์แผนไทยปฏิบัติการกองวิชาการและแผนงานกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
คุณหมอเบียร์กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเราสองคนยังไม่ถึงวัยเกษียณ
ครับผม ยังไม่ถึงครับ
<laughs> นะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงว่าการดูแลสุขภาพกายใจห่างไกลโรคของคนวัยเกษียณ
ครับ
นะครับต้องบอกว่าปัญหาที่พบบ่อยนะครับที่คนสูงอายุเนี่ยหรือคนวัยเกษียณเนี่ยพบเจอกันได้บ่อยเลยตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็ถ้าจะแบ่งเอาจริงๆแล้วก็จะแบ่งหลักๆอยู่ที่2ด้านครับก็คือทางด้านร่างกายก่อนเลย1 นะครับแล้วก็ทางด้านจิตทางด้านอารมณ์จิตใจนะครับ
ครับผม อืม อืม
อย่างแรกทางด้านร่างกายก็จะเป็นพวกเรื่องปวดเมื่อยกล้ามเนื้อร่างกายเนี่ยจะเห็นบ่อยๆมากเลยว่า
อื ม
ผู้เฒ่าผู้แก่บอกโอ้ยเหยียบหลังให้หน่อยเหยียบขาให้หน่อยอันนี้ก็เริ่มก็จะเป็นอาการทางด้านร่างกาย
อืม เริ่มมาละ
เริ่มมาแล้วอาการ
นะครับ
เคลื่อนไหวลำบากอะไรเนี้ยเนื่องจากว่าของเขาเข้าสู่ช่วงวัยปัจฉิมวัยก็คือธาตุลมกระทำนั่นเองนะครับก็จะทำให้เขามีอาการทางโรคลมจะมากหน่อยนะครับ
อืม อืม อ๋อ ครับ
ทั้งนี้ก็ยังมีในส่วนของวิงเวียนศีรษะเวียนหัวมึนหัวคนแก่ก็จะมีแบบโอ้เวียนหัวขอยาหอมหน่อย
อืม ครับ อืม
นอนไม่หลับ นะครับแล้วก็ทางด้านอารมณ์ก็จะแบบอารมณ์เปลี่ยนง่ายฉุนเฉียวหรือซึมเศร้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์อะไรเงี้ยก็จะมีสองส่วน
ครับผม ถึงเขาบอกว่าคนวัยเกษียณเนี่ยเข้า60ก็ถือว่า สูงอายุละ
ใช่ครับ
นะครับโรคภัยไข้เจ็บบางทีก็เริ่มมาเยือนตรงนี้แล้ว
เริ่มมาแล้วครับ
นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพตนเองอันนี้คืออาการที่แบบว่า พบเจอกันได้บ่อยมากนะครับที่แบบว่าอย่างที่คุณหมอเบียร์
ครับ
ได้เกริ่นเมื่อสักครู่นี้ผมต้องถามอย่างนี้ครับอาการดังกล่าวเนี่ยเรามีทางออกด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยตรงนี้อยากจะแนะนำยังไงนะครับที่แบบว่ามาดูแลสุขภาพ กลุ่มคนอายุกลุ่มนี้
ครับ ได้เลยครับก็จริงๆแล้วเป็นวิธีที่สามารถทำได้เองได้ด้วยครับพี่เอกครับก็คืออย่างทางโรคกล้ามเนื้อเนี่ยครับก็ถ้าจะพูดกันง่ายง่ายๆเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเขาเป็นโรคทางลมก็จะมีเรื่องของการ
ครับผม อืม ครับ
มีการคั่งหรืออั้นของเลือดลมในร่างกายนะครับพวกนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกปวดตึงแน่นวิธีที่แก้ได้ง่ายที่สุดของคนวัยเกษียณนะครับก็คืออย่างเช่นยาทาภายนอกก่อนละกันยาทาภายนอกก็อย่างเช่นยาหม่องไพล
อืม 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 ครับ
ที่เราเห็นกันทั่วไปเจลพริก หรือบาร์มันเนี้ยที่มัน
อืม
มีฤทธิ์ของการคลายกล้ามเนื้อหรือแม้กระทั่งเรื่องของยาทานก็เหมือนกันนะครับยาทานก็จะเป็นพวกยาเถาวัลย์เปรียง
อืม ครับ ครับ
ยาเถาเอ็นอ่อนอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถทานควบคู่ไปได้ครับ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นอาการกล้ามเนื้อที่เราพูดถึงตรงนี้อาการกล้ามเนื้อนี้ต้องถามอย่างนี้ครับคุณหมอครับโดยเฉพาะอย่างที่อาการอย่างที่เราบอกเนี่ยถ้าเราแบบว่าไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถถามหมอแผนไทยได้ไหม
กล้ามเนื้อครับ ใช่ครับ ได้เลยครับก็มาปรึกษาคุณหมอแผนไทยแล้วก็
อืม
ดูมาดูข้อคำแนะนำแล้วก็
อืม
ยาที่จะต้องใช้กัน
อ๋อถ้าไม่แน่ใจเนี่ยเรามาที่ศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของกรม
ศูนย์การแพทย์แผนไทยได้ครับ ได้ครับ
อันนี้เรามีหมอบอกเลยว่า
มีเลยครับ
ต้องใช้กลุ่มอาการยายังไงตามที่คุณหมอเบียร์บอก
ใช่
บางคนแบบว่า ผมเคยเห็นนะกลุ่มอาการคนสูงอายุเนี่ยโดยเฉพาะแบบคนเกษียณแล้วเนี่ยเจอกันบ่อยเลยจะแบบว่าโหรู้สึกอาการอย่างที่คุณหมอเบียร์บอกเลยและเขาใช้วิธีการรักษาด้วยการนวดแผนไทยอะไรอย่างนี้ช่วยได้ไหมครับ
ครับ ได้เลยครับนวดแผนไทยหรือจะประคบโอบอะไรเงี้ยหรือการยืดเหยียดก็ได้นะครับยืดเหยียดถ้าของแผนไทยเราก็จะเป็นท่าฤาษีดัดตนใช่ไหมฮะ
อืม ครับ อืมอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้
ก็ ทำได้เลยครับ
ครับหรือว่าไปนวดแผนไทย
ไปนวดแผนไทย
ครับก็ช่วยได้
ได้ครับเดี๋ยว
อันนี้หนึ่งอาการละนะครับที่แบบเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อ
ครับ ครับผม
อาการต่อไปครับ
อาการทางด้านอารมณ์แล้วกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของการวิงเวียนศีรษะการนอนไม่หลับอะไรเงี้ยเพราะก็เป็นเรื่องของ
อืม อืม
ทางจิตใจทางอารมณ์นะครับตรงนี้เราก็สามารถแก้ได้ของเราเราจะบอกว่าเป็นโรคของทางลมกองละเอียดครับ
ครับ อืม
การที่เราจะแก้ลมกองละเอียดนะครับเราก็จะใช้ยาลดสุขุมเย็น
ครับ
ลดสุขุมเย็นก็จะเป็น
สุขุมเย็น
ใช่ครับสุขุมเย็น
อ๋อนี่ช่วยให้จิตใจนี่ชุ่มชื่นขึ้นอืม
ชุ่มชื้นขึ้น สุขุมเย็นก็จะเป็นพวกยาอะไรที่เรารู้จักกันดีๆแล้วก็คือยาหอม
ครับ ยาหอมอืมราชาของยาแผนไทยเลย
ยาหอมเทพจิตใช่ ใช่ครับ
ครับ
ยาหอมเทพจิตยาหอมทิพโอสถหรือยาหอมแก้ลมวิงเวียน
อืม ครับ
ยาหอมก็จะทำให้ชุ่มชื่นหัวใจแล้วก็จะไปแก้ลมกองละเอียดได้ครับ
อืมอันนี้ต้องบอกว่าช่วยได้พอสมควรเลยอันนี้ต้องบอกว่าต้องติดตัวไว้เลยนะ
ก็ใช่ครับใช่ครับจริงๆเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มนิยมแล้วก็หาทานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
คนอายุสูงอายุตรงนี้ ครับก็ผมถามนิดนึงเป็นความรู้โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาที่เจอโดยเฉพาะอาการของเนี่ยแหละครับต้องใช้ยาหอมเนี่ย มันจะมีสัญญาณอะไรเตือนก่อนที่แบบว่าเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องใช้ยาหอมได้แล้ว
ก็จะเป็นพวกหน้ามืดวิงเวียนศีรษะเริ่มนอนไม่หลับเริ่มมึนหัวเวียนหัวเริ่มโคลงเคลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้ธาตุ
อย่างแรกเลยเนี่ยเราอยากจะแนะนำให้เป็นยาหอมตัวไหนก่อนครับคุณหมอ
ก็ถ้าจะเป็นตัวแรกก็จะเป็นยาหอมเทพจิตครับ
อ๋ออันนี้ที่แบบว่าเราคุ้นเคยกัน
หาใช่ครับและหาซื้อได้ง่าย
อันนี้ก็ติดตัวไว้นะครับทุกท่านเลยใครที่มีสูงอายุแล้วก็มีอาการอย่างที่คุณหมอเบียร์บอกนะครับเราก็สมควรที่จะพกยาหอมติดตัวไว้อะไรเงี้ยเพื่อช่วยแก้อาการในเบื้องต้นตรงนี้ได้นะครับเอาละครับและอีกอาการหนึ่งครับคุณหมอ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ อีกอาการหนึ่ง จริงๆอาการอีกอาการหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ อาการอ่อนเพลียเนี่ยแหละฮะอาการอ่อนเพลียเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของ
อืม ครับผม
กล้ามเนื้อไปแล้วเนาะแล้วก็
อ๋อมันก็ต่อเนื่องกันเลย
ใช่ใช่ครับเรื่องของการอ่อนเพลียอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันครับก็ตัวของยาหอม
ครับ ครับผมโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าช่วยเกี่ยวกับเรื่องดูแลทั้งกายและก็ใจตรงนี้ได้ด้วยนะครับคุณหมอต้องบอกว่า
ใช่
แผนไทยนะครับกับผู้สูงวัยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องควบคู่กันไปตอนนี้คุณหมอเบียร์เป็นหมอแผนไทยด้วยก็เคยจ่ายยาให้กับกลุ่มผู้สูงอายุพอสมควรเลยตรงนี้
คู่กันใช่ครับ ใช่ใช่พอสมควรเลยครับ
ครับอ่ะและต้องบอกตามศาสตร์แผนไทยที่มีข้อแนะนำแล้วนะครับว่าอาการดังกล่าวเราอยากจะแนะนำการใช้ยาอย่างไรอ่ะและเรามาถึงที่ว่า นอกจากยาแผนไทยหรือสมุนไพรที่คุณหมอเบียร์ได้แนะนำไปตรงนี้นะครับเรามีข้อแนะนำเพิ่มเติมอย่างไรนอกเหนือจากนี้ไหมครับ
ครับ ครับ ก็จริงๆผมขออนุญาตยกเรื่องของหลักธรรมานามัยมาเข้ามาเลยแล้วกันนะครับก็
ครับผม
จะ cover ในชีวิตของมนุษย์เราอยู่แล้วด้วยนะครับก็จะเป็นอันแรกก็จะเป็นเรื่องของกายานามัย
อืม ครับ
กายานามัยถ้าเรานึกไม่ออกก็คือกายาก็คือตัวกายเราเนี่ยแหละครับ
อืม
เราจะทำยังไงให้เรา บริหารเกี่ยวกับโรคที่เกิดขึ้นข้างต้นได้
อืมเป็นกายานามัยใช่ไหมครับอ๋อ
ก็อย่างแรก กายานามัยใช่ครับก็น่าจะมาจากคำว่ากายแล้วก็อนามัย
อืมอ๋ออันนี้คือแบบว่าดูที่กายเราก่อน
ใช่ครับ
นะครับอ่ะการดูแลตรงนี้ต้องทำยังไงบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายในวัยเนี้ยครับเรื่องของการออกกำลังกายอาจจะต้องระวังมากขึ้น
ครับ ครับผม
นะครับก็อย่างเช่นถ้าทำได้ก็จะเป็นเรื่องของการวิ่งเหยาะๆยืดเหยียดไทเก๊กหรือสีดัดตนอะไรเงี้ยทำอะไรที่มัน
อืม อืม ครับ
เอาจริงๆก็ดูร่างกายเราให้เหมาะสมด้วยอย่างบางคนจะไปวิ่งเหยาะหรือวิ่งแรงเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องเข่าด้วย
อืม อ๋อ ต้องบอกว่าต้องดูสุขภาพร่างกายเราด้วยว่าเราไหวขนาดไหน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับก็ต้องประเมินตนเอง
บางคนเป็นนักวิ่งอยู่แล้วเราก็จะไปวิ่งเหมือนเขาก็ไม่ได้อีกถูกไหมครับแบบว่าเอาอะไรที่แบบเราทำได้เดินได้ไหมครับเดิน
ไม่ได้ ได้ครับเดิน
เบา
เดินเบาๆแกว่งแขนเดินในน้ำถ้าใครเดินได้เดินในน้ำก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ทำได้ดี
ๆอืม คุณแม่ผมเหมือนกันอันเนี้ยครับพอเกษียณไปเนี่ยโอ้โหเต้นรำทุกวันเลย
ห้องอันนี้ก็ดี
อันนี้ถือว่าเป็นช่วยเรื่องกาย
อันนี้ช่วยเรื่องใจด้วย ใช่
ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จนตอนนี้ก็จะ80แล้วก็ยังทำปฏิบัติ
อืม
ตรงนี้อยู่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกายนามัย
ใช่ใช่ใช่ใช้ได้เลยครับ เป็นกายนามัย
อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูวันนี้นะครับว่า
ครับ ใช่ครับ
ท่านชอบอะไรและแบบว่าสุขภาพทำให้สุขภาพดีขึ้นก็ทำไปตอนนี้ถือว่าเป็นกายนามัย
ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ครับแล้วตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของจิตตานามัย
ครับผม
จิตตานามัยจริงๆเชื่อมอย่างเรื่องของเต้นรำเนี่ยของแม่พี่เอกอะครับก็ไปเชื่อมโยงกับจิตตานามัยเลยครับทั้งกายนามัยและจิตตานามัยจิตตานามัยไม่จำเป็นว่าจะต้องสวดมนต์นั่งสมาธิบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้
อืม ครับผม อ๋ อ
หลายคนนะครับอายุเยอะก็จริงแต่ไม่ได้ชอบเรื่องของสวดมนต์นั่งสมาธิ
อืม ครับ
ทำอะไรก็ที่ใจเป็นสุขนะครับก็แต่ถ้าจะยกตัวอย่าง
ครับ
ตามหลักการก็จะเป็นเรื่องของการทำสมาธิสวดมนต์ทำให้จิตใจสงบ อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อันนี้สมาธินี่เขามีงานวิจัยอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องสมาธิว่าทำให้จิตใจสงบและช่วยเกี่ยวกับเรื่องบำบัดอาการของโรคบางโรคตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ ครับ
นะครับก็แล้วแต่ต้องบอกว่าแล้วแต่จริตนะครับของแต่ละท่านว่าจะไปปฏิบัติดูแลตนเองยังไงด้วยการนำแบบว่าจิตตนามัยคุณหมอเบียร์ถามนิดนึงเรายังไม่เกษียณกันนี่แหละแต่แลกเปลี่ยนทัศนคติแล้วกัน
ใช่ครับ ครับ ครับ
อย่างเนี้ยนอกจาก ที่แบบว่า ตรงเนี้ยเราใช้ดูแลสุขภาพตัวเราเองได้เหมือนกันตรงเนี้ยอย่างคุณหมอเบียร์ชอบอะไร
ได้เหมือนกันเลยครับ
อย่างสมมุติว่าจิตตานามัย
หมายถึงอย่าง จิตตานามัยถ้าอย่างของผมเองผมอาจจะชอบร้องเพลง
อืมอันนี้ก็ถือว่า
ชอบร้องเพลง ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกัน
จริงๆหลักของเขาก็คือเรื่องของการลดความตึงเครียด
อื
ทำให้จิตใจไม่มีความกังวลไม่เครียดอะไรเงี้ยครับ
ด้วยหาทำร้อยดอกไม้ร้อยอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับอ่านหนังสือดูโทรทัศน์
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน อยู่กับตัวเอง
ร้องคาราโอเกะอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็อยากจะแนะนำคนวัยเกษียณอาจจะแบบว่าบางคนอันนี้ผมฝากไว้เพราะว่าทุกปีเนี่ยเราจะเห็นบุคลากรนะของกรมอะไรอย่างเงี้ยครับเกษียณอายุราชการสิ่งที่เราเห็นตามมาเลยนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับเราบอกว่าโทรมาอย่างเงี้ยแบบ อดีตหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยอดีตผอ.จะโทรหาผมอะไรว่าโอ้เหงาจังเลยไปหาได้ไหมอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเขาเคยทำงานมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
และอยู่ดีๆหลังจากวันที่30กันยาเนี่ยเข้าวันที่1ตุลา ไม่ได้ทำงานเหมือนเดิมแล้วบางคนยังปรับตัวไม่ได้อยู่
ครับ ครับ
ก็ต้องหาสิ่งที่เราชอบหรือว่าเราเอาไปปฏิบัติและแบบว่าทำให้เราแบบว่ารู้สึกมีความสุขอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับลองไปทำดูตามข้อแนะนำคุณหมอเอาละครับผ่านไปแล้วกับจิตตนามัยตัวต่อไปครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ตัวสุดท้ายครับก็คือตัวชีวิตานามัย ชี
ชีวิตตานามัยเหรอครับเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันให้มีความสุขให้ดีอย่างเช่น การอยู่ในสถานที่ที่สะอาดไม่สูบบุหรี่หรือไม่ดื่มเหล้าทำร่างกายให้ดีชีวิตประจำวันให้ดีอะไรประมาณเนี้ยครับจริงๆตัวนี้ก็เป็นภาพรวม
อ๋อคือเหมือน ภาพรวมคือเหมือนกับแบบว่ากิจกรรม ทำอะไรแบบว่า บ้านเรือนอะไรอย่างนี้ให้สะอาดผมประ
ใช่ครับอยู่บ้านให้สะอาด
มาณนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ห้องนอนปรับให้ดีอะไรให้ดี
ใช่ใช่
อากาศถ่ายเทได้สะดวก
อากาศถ่ายเทสะดวก
ก็จะช่วยได้ตรงนี้นะครับโอ้ก็
ใช่ช่วยได้ครับ เริ่มต้นที่บ้านเราเลย
เริ่มต้นที่บ้านเราเลยเริ่มต้นที่ตัวเรานะครับอันนี้ก็ถือว่าจะช่วยให้เราแบบว่ามีอะไรที่แบบว่านอกจากสุขภาวะทางด้านกายสุขภาวะทางจิตใจนะครับอันนี้ก็ถือว่าอยากให้ทุกคนนำไปปฏิบัติตัวบ้านก็จากไม่เคยทำความสะอาดเลยก็ลองดู
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ง่ายขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้นะครับเอาเราทวนใหม่นะครับ
ครับ
เอานะครับกายานามัยอ่ะอันแรกอ่ะอีกครั้งหนึ่งครับมีอะไรครับ
กายานามัยก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย
ครับผม
ทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอก็คืออย่างเช่นการออกกำลังกายการพาตัวเองไปในที่ที่ไม่เครียดเมื่อกี้ก็ลืมเสริมอีกอันหนึ่งก็เรื่องของการทานอาหารที่มีประโยชน์
ครับ ครับ อืม
ครับตรงนี้ก็
ครับทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับอ่ะสองครับ
สองก็คือเรื่องของจิตานามัยจิตานามัยก็คือพยายามพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันไม่เครียดทำให้เราไม่เครียด
ครับ อืม
ลดความตึงเครียดในใจเราในสมองเราอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับตัวที่สามครับ
ตัวที่สามก็จะเป็นเรื่องของชีวิตานามัยชีวิตานามัยก็จะเป็นอาจจะเป็นภาพรวมและก็คืออาจจะเริ่มต้นตั้งแต่บ้านเราเลยจัดบ้านให้สะอาดไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ทำสภาพแวดล้อมชีวิตประจำวันเราให้ดีครับ
ให้น่าอยู่ขึ้นนะครับอันนี้นะครับก็คือ3หลักนะครับของหลักธรรมานามัย
ประมาณนั้น ใช่ครับ
นะครับที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกท่านนำไปปฏิบัติตัวนะครับของผู้สูงวัยนะครับและของคนวัยเกษียณ
ครับ ใช่ครับ
ที่คนที่กำลังจะ60แล้วและอยู่ในวัยทำงานแล้วกำลังจะเกษียณอายุราชการลง ปรับตัวตามนี้นะครับลองดูนะครับท่านก็จะมีชีวิตที่แบบว่าแข็งแรงแล้วก็
ครับ
ยืนยาวขึ้นตรงนี้นะครับเอาละครับช่วงสุดท้ายนะครับคุณหมอเบียร์อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมครับ
จริงๆผมไปได้ยินคำพูดหนึ่งมาจากผู้เกษียณของปีนี้เลยก็จะเป็นท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย
ครับ ครับ
ที่เขาพูดว่าไม่แก่แต่เกษียณ
ฮะ
ไม่แก่แต่เกษียณ
ไม่แก่แต่เกษียณ
ใช่ครับ
หมายความว่ายังไงครับ
เป็นคำพูดเหมือนแบบว่าฉันอายุเป็นอารมณ์แบบเหมือนอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขตอนนี้มันถึงวัย 30แล้วแต่ตัวฉันยังไม่ได้แก่นะยังสามารถมีสุขภาพ
อืม วัย 60ละ
ใช่มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ยังพร้อมที่จะทำงานอยู่
อืม โอ้โหแสดงว่าท่านเกษียณไปแต่ก็ยังพร้อมที่จะเป็นคลังสมองให้กับน้องๆ
ใช่ครับใช่
พร้อมที่จะเดินไปกับพร้อมกันนะครับตรงนี้ยังไม่เกษียณอยากจะทำงานต่อ
ใช่ ใช่
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ช่วยให้กับแบบว่า ให้ร่างกายเรานะครับให้จิตใจเรานะครับรวมถึงหลายๆอย่างนะครับทำให้เรากระปรี้กระเปร่านะครับและพร้อมที่จะมีชีวิตที่สดใสร่าเริงนะก็ปฏิบัติตัวได้ดีขึ้นนะครับในช่วงวัยเกษียณตรงนี้นะครับ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวขอฝากอีกอันนึงก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับจริงๆ
อืม
กับทุกวัยเลยพี่เอกกับผมก็เหมือนกันก็คือ
อืม ครับ
เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้มันจะเป็นกุญแจที่สำคัญที่ทำให้เราเกษียณยังมีความสุข
ครับ
แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีไปอีกนานเลย
โอเคครับโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราอยากจะฝากไว้
ใช่
นะครับผมอีกก็ประมาณไม่เกิน20ปีนะครับก็จะเกษียณแล้วนะครับเราก็ฟังข้อดีๆตรงนี้ไว้
ครับผม
เราก็ต้องปรับตัวเองนะครับปรับตัวเองดูแลตัวเองนะครับรวมถึงนี่ถ้าเรามาถึงวันนั้นจริงๆวันที่เราจะต้องเกษียณอายุราชการเราก็ต้องปฏิบัติตามนี้แหละครับเพื่อให้ชีวิตเราแบบว่าผ่านวัยเกษียณอย่างมีความสุขนะครับโอเคครับวันนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้ให้กับทุกท่านนะครับที่เรากำลังจะเกษียณลงนะครับและเข้าสู่ผู้สูงวัยนะครับนำไปปฏิบัติดูตัวเองนะครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับห่างไกลนะครับโรคนะครับในวัยเกษียณนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับกลับมาพบกับรายการ
ครับ ใช่ครับ
Seed Channel ได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา 11 นาฬิกาครับวันนี้ผมกับคุณหมอเบียร์ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ